ทุกคนเห็นต่างกันได้ครับแต่อย่าทะเลาะกันอย่าใช้ความรุนแรงแล้วก็ให้ประเทศมัน เดินหน้าได้ด้วยทุกคนมารักกันสามัคคีกันนี่คือแนวคิดของการเข้าข้ามความขัดแย้ง
แต่คำว่าก้าวข้ามเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเรียกมาคุยแล้วให้ลืมคนที่เจ็บคนที่ได้รับผลกระทบก็ช่างมันเถอะ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก้าวข้ามชีวิตคนตายมาโดยตลอด
ทุกคนเห็นต่างกันได้ครับแต่อย่าทะเลาะกันอย่าใช้ความรุนแรงแล้วก็ให้ประเทศมัน เดินหน้าได้ด้วยทุกคนมารักกันสามัคคีกันนี่คือแนวคิดของการเข้าข้ามความขัดแย้งนะครับ
หมายถึงว่าถ้าพลังประชารัฐได้เป็นแกนนำรัฐบาลหรือมีส่วนในการเป็นรัฐบาล จะทำยังไง เอาชัดๆ
ผมว่ามันคงเป็นพูดถึงเป็นแนวแบบปฏิบัติคงไม่ได้ขนาดเป็นรูปธรรมอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นแนวทางที่ลุงป้อมทำมาตลอดก็คือการรับฟังความคิดเห็นทุกคนนะเห็นต่างกันได้ท่านก็รับฟังแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนแก้ปัญหาทุกคน
ครับ อืม อืม
ทำให้ดีที่สุดอะและอะไรที่เป็นความขัดแย้งที่เป็นการทำให้เกลียดชังกันก็ต้องพยายามหาทางออกไม่ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับอันนี้คือแนวทางที่เราจะทำอย่างเช่นอย่างเงี้ยการร่วมรัฐบาลเราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะร่วมใครไม่ร่วมใครเพราะว่าเราไม่ได้มีอคติเราไม่ได้มีความเกลียดชัง
อืม อืม ครับ
กับใครเราทำงานได้กับทุกคนอย่างนี้เป็นต้นนี่คือแนวทางของการก้าวข้ามความขัดแย้ง
ครับ อืม ผมจำได้ว่าก้าวไกลเคยขึ้นเวทีบอกจะมาก้าวข้ามอะไรนี่แหละตัวขัดแย้งเลย
ก็คืออย่างนี้ครับการพูดคุยหารือกันเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งเนี่ย
อืม
แล้วก็เพื่อชำระประวัติศาสตร์สะสางนะครับแล้วก็ชดเชยให้กับผู้สูญเสียเนี่ย
ครับ อ่า
นะครับตรงนี้สำคัญมากๆแต่คำว่าก้าวข้ามเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเรียกมาคุยแล้วให้ลืมคนที่เจ็บคนที่ได้รับผลกระทบก็ช่างมันเถอะ
อืม อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อืม
ผมคิดว่าการที่เราบอกว่าเราจะชำระหรือสะสางเนี่ย ประวัติศาสตร์ทางการเมืองแล้วก็ชดเชยอย่างน้อยๆเนี่ยผู้ที่ได้รับความเสียหาย6 ศพวัดปทุมอย่างเงี้ย
อืม
นะครับมีคำวินิจฉัยศาลออกมาชัดเจนแล้วว่ากระสุนยิงมาจากฝั่งเจ้าหน้าที่และไม่มีกรณีชายชุดดำด้วย
อืม อืม
แล้ววันนี้เราให้ความเป็นธรรมอะไรกับเขาบ้างถูกไหมจะบอกว่าเรียกเขามาคุยแล้วบอกว่าโอเคหยวนหยวนกันนะยอมยอมกันนะคนที่ตายก็ตายไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมว่านี่มันไม่ใช่ผมว่ามันไม่ใช่การจัดการกับความขัดแย้งที่ถูกต้องนะแล้วเพื่อให้ความขัดแย้งมันคลี่คลายและเดินไปข้างหน้าได้แต่ไม่ใช่ว่าโอเคตายก็ตายไปก้าวข้ามศพเข้าไป
อืม
อย่างนั้นมันก็จะวนซ้ำครับ14 ตุลา6 ตุลาพฤษภาธมิฬนะครับแล้วก็มาเมษาเลือดพฤษภาเลือดโหดมันก็จะวนซ้ำแบบนี้ถ้าเราไม่รู้จักชำระประวัติศาสตร์กันสักทีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก้าวข้ามชีวิตคนตายมาโดยตลอดถูกไหมผมถึงบอกไงว่าอย่างกรณีของอาจารย์คณิตใช่ไหมฮะอาจารย์คณิตเนี่ยที่มีคณะกรรมการค้นหาความจริงมันก็ปรากฏแล้วถูกต้อง
อืม คณิตนครอดีตอัยการสูงสุด
ถูกไหมฮะแล้วเราได้ทำอะไรเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านั้นไหมเพื่อมาชดเชยมาเยียวยาหรือเอามาอยู่ในหนังสือเรียนให้ประชาชนคนรุ่นหลังได้เรียนแล้วก็ได้รับแล้วก็ได้เรียนรู้จากความสูญเสียในอดีตหรือเปล่าถูกไหม
นี่ไง คุณชัยวุฒิเขาบอกมันต้องเรียนรู้
ผมว่าเรื่องนี้มันน่าจะยุติได้แล้วอะมันก็มีการศึกษาการทำอะไรเยอะแล้วผมก็ ไม่อยากมาโต้เถียงเรื่องนี้ผมว่ามันควรจะไปอนาคตแล้ว
ไม่มันต้องเอาสักนิดหนึ่งหลักการเพราะมันคือหลักการอันนี้เขาบอกต้องย้อนกลับไปชำระสะสาง ก้าวข้ามไม่ได้แปลว่าข้ามไปเลย
เอาคุณดูอย่างประเทศญี่ปุ่นแล้วกันครับทำไมคนญี่ปุ่นถึงไม่ชอบสงครามเพราะเขาเอาประวัติศาสตร์ที่เขาสูญเสียจากสงครามมาให้เด็กรุ่นใหม่เขาเรียนเขามาชำระสะสางประวัติศาสตร์กันถูกไหมไม่ได้ลืมไม่ได้ก้าวข้ามแต่เราเรียนรู้แล้วก็เดินไปข้างหน้าร่วมกันถูกไหม
อ่ะ คุณชัยวุฒิ
ผมว่าคนที่เขาเข้าใจเขาก็เข้าใจอ่ะแล้วคนที่เห็นต่างก็เห็นต่างกันนะครับเรื่องแบบนี้มันก็มีการพูดคุยกันมาเยอะแล้ว แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดมา หลายปีแล้วนะครับวันนี้มันก็ควรจะไปพูดถึงเรื่อง ของปัจจุบันอ่ะแล้วก็เรื่องของอนาคตผมว่าเรื่องอดีตเนี่ย
คือมุมคุณชัยวุฒิก็คือถ้ายังอยู่ตรงนี้มันก็จะขัดแย้งไม่รู้จักจบ
ทุกคนมันเข้าใจกันอยู่แล้วมันไม่มีใครไม่เข้าใจหรอกที่เขาพูดเขาก็รู้ทุกอย่างแหละผมก็รู้ทุกอย่างแต่เราคิดต่างกันไงเราคิดต่างกันแล้วก็หาข้อยุติในบางเรื่องได้ไปแล้วมันจบไปหลายเรื่องแล้ว
คุณชัยวุฒิคิดว่าอย่างไรคือ มันยุติไปแล้ว
มันจบไปแล้ว วันนี้มันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองของนักการเมืองที่จะเข้ามาสู่การเลือกตั้ง และเข้ามาบริหารประเทศ นะแก้กฎหมายในสภาทำให้ประเทศเนี่ยมันดีขึ้น นี่คือมันควรจะพูดกันเรื่องนี้แล้วไงในความคิดผมนะผมว่าเราอย่าไปพูดถึงเรื่องที่มันจบไปแล้วอะแล้วมันก็มีการสะสางไปเยอะแล้วแล้วมันก็มีความเห็นต่างกันอยู่แล้วอะยังไงผมพูดยังไงผมก็เปลี่ยนความคิดคนกลุ่มนี้ไม่ได้ ผมพูดยังไงผมก็เปลี่ยนความคิดคนอีกกลุ่มไม่ได้สังคมมันมีความคิดที่แตกต่างกันแต่เราต้องหาวิธีทำให้ทุกคนรักกันอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขให้ได้